สวัสดีค่ะล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการของเราอยู่กับดิฉันชนทิชาลิมปิติค่ะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายๆท่านทราบดีอยู่แล้วค่ะว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะเปิดการเรียนการสอนนะคะในระดับปริญญาตรีครอบคลุมทุกๆหลักสูตรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทย์สุขภาพวิทย์เทคโนโลยีและก็สังคมศาสตร์นะคะวันนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกล่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีหรือไม่คำตอบก็คือมีนะคะและวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมารู้จักกับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะว่าเรามีหลักสูตรอะไรน่าสนใจแล้วก็เปิดการเรียนการสอนมาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วแล้วก็มีจุดเด่นอะไรอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีนะคะบัณฑิตวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะขอต้อนรับนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.พงษ์พิชิตจันนุ้ยค่ะสวัสดีต้อนรับอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหเป็นอะไรที่แบบเราไม่ค่อยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับบัณฑิตวิทยาลัยนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นน้องป.ตรีแต่ละหลักสูตรเลยที่มารายการของเรา
ใช่ฮะ ครับ ครับ ก็เคยมาอยู่เหมือนกันนะฮะ ออกรายการของที่นี่ฮะ
นะคะอาจารย์ อ๋อนาน
ก็แต่ว่านานมากแล้วฮะ
นานมากแล้วคืออาจารย์น่าจะมาใน
จริงๆก่อนโควิดด้วยซ้ำฮะ
นะคะก็คือเรารู้จักอาจารย์ในนามของอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแหละนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
จักรวาลวิทยานะคะแล้วก็อยู่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแต่จริงๆแล้วอาจารย์มีอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือท่านเป็นคณบดีของบัณฑิตวิทยาลัยด้วย
เออเนี่ยประมาณนั้นนะฮะ ครับครับผม ของบัณฑิตวิทยาลัยใช่ครับ
อาจารย์คะต้องถามย้อนไปนิดนึงดีกว่าว่าความเป็นมาในการก่อตั้งหรือวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งบัณฑิตวิทยาลัยของมวลัยลักษณ์เนี่ยเพราะว่าทราบมาว่าเราเพิ่งดำเนินการสักประมาณปี
ครับครับ
2018 นี่เองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับจริงๆที่มาที่ไปก็คือเนื่องจากว่า
ค่ะ
ท่านอธิการบดีในขณะนั้นครับท่านรองวิชาการนะครับ ก็พิจารณาแล้วเล็งเห็นว่า บัณฑิตศึกษาของเรามันยังไม่มีหน่วยงานที่จะรับผิดชอบโดยตรงนะครับในการขับเคลื่อนทุกๆอย่างเกี่ยวกับบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยท่านก็จริงๆประกอบกับหลายมหาวิทยาลัย ที่เขาเรียกว่าอะไรติดอันดับโลกนะครับจริงๆตอนนี้เราก็กำลังจะไปอยู่สู่เนี่ยนะก็จะมีหน่วยงานที่กำกับบัณฑิตศึกษาอยู่
อืม ค่ะ อื
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัณฑิตวิทยาลัย
ม
นะครับท่านอธิการก็เลยคุยกับท่านรองวิชาการในขณะนั้นก็เลยว่าเอาละทีนี้ก็ขออนุมัติมหาวิทยาลัยดีกว่าในการที่จะหาหน่วยงานที่จะรับผิดชอบในเรื่องของบัณฑิตศึกษา
ค่ะ อืม
ก็เลยจริงๆมันก็เป็นโมเดลที่ บัณฑิตศึกษาที่สำเร็จแล้วก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่เรามีในขณะนี้ครับ
อืม
เราก็เลยตั้งซึ่งจริงๆถ้าเป็นพี่น้องกันมทสตอนนี้ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีนะครับ
อืม
แม่ฟ้าหลวงทราบว่าก็ยังไม่มีบัณฑิตวิทยาลัย
ค่ะ
ครับก็คือให้อาจจะให้รองอธิการบดีสักฝ่ายหนึ่งในการดูแล
อืม
แต่ว่าในแง่ของพี่น้องกันใน3มหาลัยนี้วลัยลักษณ์เป็นที่แรกที่จะมีบัณฑิตวิทยาลัย
อื
นะครับที่มีซึ่งก่อตั้งเมื่อประมาณสิงหาคมปี
มนะคะ
สภามหาวิทยาลัยอนุมัตินะครับให้จัดตั้งเนี่ยประมาณปี 2018 เดือนสิงหาคมนะครับก็เลยตอนในขณะนั้นก็เลย
อืม
ด้วยความคาดหวังว่าบัณฑิตศึกษาก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนงานวิจัยที่เขาเรียกว่าอะไรชั้นแนวหน้าของโลกนะครับก็มหาวิทยาลัยดังๆของต่างประเทศมันก็ใช้บัณฑิตศึกษาในการขับเคลื่อนงานวิจัยต่างๆอยู่แล้วเพราะเราก็คาดหวังในลักษณะคล้ายๆกันว่า
ค่ะ อื ม
บัณฑิตวิทยาลัยเพื่อสร้างความเข้มแข็งก็ให้มีหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อที่จะมีงานวิจัยดีๆอะไรเงี้ยครับในการสร้างความเข้มแข็งให้มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ อืมนะคะก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะและที่สำคัญก็คือน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ขับเคลื่อนด้วยงานวิจัยเพื่อก้าวสู่อันดับโลกของมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ ต่อเนื่องครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะครับ
นะคะอาจารย์คะถ้าพูดถึงว่าบัณฑิตวิทยาลัยน่าจะมี หลายมหาวิทยาลัยทั่วโลกนี้แล้วที่วลัยลักษณ์อาจารย์คิดว่าเรามีความโดดเด่นแตกต่างยังไงบ้างอาจารย์คะ
ความ ครับ ความโดดเด่นก็อันที่หนึ่งก็คืออาจารย์ครับ
อ่า
ตอนนี้ของเราอาจารย์พูดง่ายๆว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยมีความโดดเด่นในการสร้างผลงานวิจัยมาก
อือฮึค่ะ
ซึ่งสังเกตแล้วมีสถิติย้อนหลังแน่นอนให้เราดูนะครับว่า2-3 ปีย้อนหลังนี้ผลงานตีพิมพ์เป็นยังไงอะไรครับ
ค่ะ
ของเราอยู่ระดับ100อะไรเงี้ยแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราไปถึง500แล้ว
โอ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าอาจารย์ของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งทางด้านการตีพิมพ์แล้ว
้ อืม
นะครับการทางวิชาการนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับตอนนี้ เราถึงอธิการท่านอธิการคาดหวังว่าปีนี้น่าจะเกิน600อะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าอาจารย์เราเรื่องตีพิมพ์ไม่ต้องห่วง
อืม ค่ะ
เรื่องความเข้มแข็งความโดดเด่นทางวิชาการก็ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืม
มันก็จะเป็นตัวอินพุตในการเขาเรียกว่าอะไรดูแลนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนเป็นขออนุญาตใช้คำว่าเป็นตัวดึงดูดนักศึกษาก็ว่าได้
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่า
เพราะว่าระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยอาจารย์เป็นตัวดึงดูด
ระดับนี้เขาต้องดูใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะ
ใช่มันจะมีบริบทต่างกับป.ตรีอะไรเงี้ยครับว่า
นะคะ
ป.ตรีอาจจะชื่อเสียงมหาลัยความโดดเด่นความสวยงามอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าป.บัณฑิตเนี่ย แน่นอนว่าตัวอาจารย์คือตัวดึงดูดตัวเป็นแม่เหล็กนะครับใช่ครับ
อืมเพราะว่าใครอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์สาขาไหนเมื่อเรามีผู้เชี่ยวชาญมีนักวิจัย
ใช่ ก็ต้องไปหาที่นั่นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องไปหาพระฤาษีอะไรเงี้ยสักอย่าง
ใช่ต้องไปที่นั่นเลย <laughs> เออ ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นพระฤาษีในเรื่องนั้นเลย
ใช่ อีกอย่างเรื่องความโดดเด่นของเราตอนนี้คือมหาวิทยาลัยก็ให้บัณฑิตวิทยาลัยในการขับเคลื่อนนะคือเมื่อก่อนจริงๆก็เมื่อกี้เราคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่า
ค่ะ
บัณฑิต การเรียนระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันจะต่างจากปริญญาตรีคือป.ตรีเนี่ยเราโอเคมีแผนการเรียนเป๊ะๆ4 ปีจบ
อืมใช่ค่ะ
6 ปีจบสำหรับแพทย์สมมติ
อืม
แต่ป.โทป.เอกมันไม่ใช่อย่างนั้นมันอาจจะมีกำหนดไว้2 ปีก็จริงครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการตีพิมพ์งานวิจัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้
ค่ะ อื
ว่าผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาว่ากับนักศึกษาคุยกันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือเป็นจุดอ่อนที่เราพบก่อนหน้านี้ว่านักศึกษาใช้ระยะเวลาในการเรียนนานเกินไป
ม อืมอืม ค่ะ
จริงๆทั่วประเทศนะเข้าใจผมเข้าใจว่าตัวเลขนี้คือทั่วประเทศครับ
ค่ะอาจารย์
กำหนดไว้2ปี4ปี5ปีจบอะไรเงี้ยปโท
อืม
ปเอกกำหนด3ปีปรากฏว่าโอ้4-5ปีถึงจะ
4-5 ปีกว่าจะจบ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือท่านในการก็จริงๆคาดหวังว่าบัณฑิตวิทยาลัยมันช่วยขับเคลื่อนนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็อย่างที่เรียนคุณเพลงไปตอนต้นว่าเรามีแล้วเราสามารถทำได้แล้วว่าปโท1ปีครึ่งเนี่ยจบแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
โอ้ปโท1 ปีครึ่งจากหลักสูตรที่วางไว้2
ปีครึ่ง
ปี
ใช่ครับ
2 ปีนะคะก็
ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อื่นๆก็ดีเรียน4-5ปี
อืม
แต่เราสามารถที่จะมีผลงานตามเกณฑ์สำเร็จการศึกษาได้แล้วก็นักศึกษาสามารถจบได้
แสดงว่าอย่างนี้คนที่จะมาเรียนปโทปเอกปริญญาเอกที่มาลัยลักษณ์เนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะว่าชื่อเสียงของเราที่ผ่านมาบอกว่าโอ้กว่าจะจบวลัยลักษณ์นานมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว
ใช่ ไม่ ตอนนี้ครับตามเกณฑ์ครับใช่ใช่
นะคะ เรามีระบบที่จะดูแลนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้คุณช่วย
ใช่มีใช่ครับ
ทำงานแล้วก็เรียนจบได้ในเวลาที่อาจจะก่อนระยะเวลาที่กำหนดด้วย
ที่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วตอนนี้เราเปิดสอนในหลักสูตรอะไรมีวิชาอะไรน่าสนใจบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ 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 ก็อย่างที่คุณเพลงเปิดไปเมื่อกี้ว่าปอตรีเรามีทุกสาขาอะไรเงี้ยปโทปเอกเราก็มีเหมือนกัน
อืม เช่นกันนะคะอื
ใช่ครับเรามี
ม
วิทยาศาสตร์สุขภาพทางด้านสุขภาพเราก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
ปโททางด้าน Health Science หรือว่าสาขาปเอกทางด้านสุขภาพอะไรเงี้ย
อืม
วิทย์ sci tech เราก็มีครบนะครับวิทยาศาสตร์ก็มีวิศวกรรมก็มีทางด้านการเกษตรก็มีอะไรเงี้ยครับส่วน social science เราก็มี
ค่ะ อืม อื
ของการจัดการของ
ม
liberal art อะไรเงี้ยครับเรามีหมดเรามีทุกสาขาใช่ครับ
มีหมดเลยนะคะเพราะว่าเรามีคณาจารย์ที่แม้แต่สอนปตรีอยู่แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สามารถสอนปโทปเอกได้ด้วยอยู่แล้วนะคะมีตำแหน่งวิชาการมีผลงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ เยอะครับ
หลายๆสาขาเลยนะคะตอนนี้การลักษณะการเรียนการสอนของเรานะคะที่ผ่านมาโอเคเรามี onsite ใช่ไหมคะอาจารย์มีทั้ง
ใช่ครับเพราะเรายังไม่มีหลักสูตรออนไลน์ครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้ไม่ว่าเราก็ใครก็ตามจะต้องปรับตัว
ปรับตัว
เป็นครั้งใหญ่ครับเพราะเราไม่เคยทำก็ทำเรื่องของออนไลน์เราไม่เคยคิดว่ามันจำเป็นมันก็จำเป็นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมีทั้งแบบ onsite และออนไลน์ก็ตามปรับตามสถานการณ์กันไปแต่ว่าการเรียนปกติก็คือเรามีทั้งภาคปกติและภาคพิเศษนะอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่ครับ จริงๆโดยส่วนใหญ่คือเน้นภาคปกติแล้วเรียนเต็มเวลาครับโดยเฉพาะหลักสูตรที่เน้นการทำวิจัย
อ่า อืม
เพราะนักถ้าสมมุติเรียนพาร์ทไทม์ยกตัวอย่างมันก็ยากนะครับที่จะทำให้มันสำเร็จได้มันคือมันต้องลงไปต้องทุ่มเทต้องเอาเวลาไปให้มันอะไรเงี้ย
อืม ต้องให้เวลาค่ะ
ครับแต่ว่าพาร์ทไทม์หรือภาคพิเศษที่เราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนขอถ้าปอโท
อืม
ก็คือแบบทำงานไปด้วยมาเรียนเพื่อพัฒนางานของตัวเองที่ทำงานซะส่วนใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
ที่ทำมาแล้ว นะคะลักษณะของการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาจะค่อนข้างต่างกับน้องปตรีตรงที่อาจารย์บอกว่าปตรีเนี่ยเรามา
ต่างเลยครับ
เอาเกรดเฉลี่ยมาแล้วก็มาสอบเข้าตามคณะที่เราสนใจแต่ว่าปโทเนี่ยการที่เราจะเข้ามาเรียนได้เนี่ยเราจะต้องมีแนวของเรามาก่อนแล้วว่าเราอยากจะทำเรื่องอะไรอย่างนั้นนะคะอาจารย์
อืม ใช่ครับ ครับ คือโดยทั่วไปถ้าสมมติเราอยากเรียนปริญญาโทเนี่ยเกรดคือเราสำเร็จการศึกษาปตรีเราก็เรียนได้ครับมีเกรดคนแต่ว่า
ค่ะ
เราที่วลัยลักษณ์เราต้องคัด
ต้องคัดนิดนึง
<laughs> เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบอยากเรียนแล้วเรียนได้เราก็ต้องดูเขามี
<laughs> ที่จะเข้ามาได้เนาะ
performance เป็นยังไงเกรดเฉลี่ยเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับคือเราก็มีวิธีการแล้วก็เกณฑ์ที่จะคัดเข้าอะไรเงี้ยเพื่อให้มั่นใจว่านักศึกษาเนี่ยสามารถสำเร็จการศึกษาได้
อืม ค่ะ
ครับสำหรับปริญญาเอกก็เช่นกันครับไม่ใช่ว่าจบ 3.00 ปริญญาโทแล้วจะมาต่อป.เอกเลย นี่มันก็จะเป็นเกณฑ์ทั่วๆไป
อื
แต่เนื่องจากว่าเราจะต้องคัดหน่อยว่าเราหลักสูตรเองก็ต้องมั่นใจว่านักศึกษาคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย
ม เข้ามาแล้ว
ต้องทำวิจัยได้ต้องตีพิมพ์ได้ยกตัวอย่างได้ก็สำเร็จการศึกษาได้ในรายที่เหมาะสมครับ
ค่ะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวพร้อมๆหน่อยนะคะแล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนอยากเรียนทุกคนต้องมีความตั้งใจอยู่แล้วแหละเพราะมันคือการลงทุนนะอาจารย์
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะการเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดถึงการลงทุนเรื่องของทุนนะอาจารย์
อ๋อแล้ว
<laughs> สำหรับคนที่บอกจะว่าอยากได้ทุนการศึกษาอะไรเงี้ยเรามีไหมคะสำหรับปโทปเอก
ครับ ก็ อย่างที่หลายคนรู้ดีนะครับว่าในการเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเกี่ยวกับทุนการศึกษา
อืม
เพราะส่วนใหญ่ก็ได้ทุนแล้วไปเรียนอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครลงทุนด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
วลัยลักษณ์ก็เลยเล็งเห็นจุดนี้
<laughs> นะคะ อืม
ท่านที่การโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ดีมหานโยบายก็คือว่ามีทุนการศึกษาให้นะไม่อั้นนะครับ
อื
แต่คุณจะต้องมีผลการเรียนที่โดดเด่น
ม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเกือบสามมารับทุนได้ไหมอะไรเงี้ยคือเราจะต้องคัดเลือกนักศึกษายกตัวอย่างที่คุณได้เกียรตินิยมอันดับ2มารับทุนอะไรคุณยกเว้นค่าธรรมเนียมเต็มจำนวนเรามีทุนยกเว้นค่าจำนวนเต็มค่าธรรมเนียมการศึกษาเต็มจำนวนนะครับทั้งปริญญาโทปริญญาเอก
อืม ค่ะ
แล้วก็ทุนนอกจากทุนยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาเต็มจำนวนแล้วก็จะมีทุนรายเดือนให้ด้วย แต่นักศึกษากลุ่มนี้จะต้องมีผลการเรียนเกรดเฉลี่ย 3.5 ขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราก็จะคัดนักศึกษาเป็นประมาณนั้นครับ
อืม ค่ะ อืมก็แสดงว่าเรื่อง
ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็มาได้เลยครับ
อืม
เพราะเรามีรับทั้งปีอยู่แล้วอย่างที่เรียนคุณเพลงไปป.โทป.เอกเรารับทั้งปีตอนนี้นะครับ
แล้วแต่หลักสูตรนะคะนี่ก็คือเรื่องของทุนการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีความสามารถนะคะมีผลการเรียนที่โดดเด่น
ใช่ ใช่แล้วก็อยากเรียนเขาเรียกอยากเรียนป.โทป.เอกนะเอาจริงๆอะไรก็เรามาเรียนที่เราได้ครับ
ค่ะ อืม จังค่ะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะคะทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนที่มหาวิทยาลัยเป็นน้องปตรีที่จบปโทแล้วอยากเรียนต่อหรือว่าเป็นคนวัยทำงานหรือว่าเป็นลูกค้าที่มาจากต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ ครับ ครับจริงๆมันมีหลายเขาเรียกเหมือนถนนหลายเส้นนะที่จะมาที่เรา <laughs> อันหนึ่งก็คือศิษย์เก่าครับเราพบว่าศิษย์เก่ามีเรียนต่อป.โทป.เอกที่เราก็คือเขาประทับใจในการดูแลของอาจารย์ที่ปรึกษาของเขาในระดับปริญญาตรีนะครับเขาก็เลยมาเรียนต่อ
<laughs> แสดงว่ามีหลากหลาย อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือ บุคคลทั่วไปที่มาจากในประเทศนี้แหละครับจบจากมหาลัยนั้นมหาลัยนี้ก็จะมาเรียน อันที่สองคือชาวต่างอันที่สามคือชาวต่างชาติที่สำเร็จการศึกษายกตัวอย่างเช่นจบปริญญาโทตามมหาลัยต่างๆก็มาเรียนที่เรา
อืม อื
อันที่กลุ่มที่4ก็คือนักศึกษาต่างชาติเลยครับอันนี้คือเป็นจบจากต่างประเทศมาแล้วก็มาเรียนที่เราซึ่งตอนนี้มีหลายพูดง่ายๆเกือบทุกทวีปแล้วมั้งครับเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ ในหลายๆหลักสูตรที่เราเปิดตอนนี้
ใช่ที่เราเปิดครับ
มีนักศึกษาชาวต่างชาติเข้ามาเรียนนี่ก็แสดงว่า
ใช่ใช่ครับ
ความโดดเด่นหรือว่าชื่อเสียง ของเราเนี่ยทำให้ชาวต่างชาติมั่นใจในคุณภาพของการเรียนการสอนของบัณฑิตศึกษาของเรามากเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ มากครับก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าเขาก็ตามมาจากงานวิจัยที่อาจารย์ที่ปรึกษาตีพิมพ์
งานวิจัย โอ
ใช่แล้วก็แนว้ทางหนึ่งที่เราพบก็คือว่าการประชาสัมพันธ์ ของหลักสูตรเองหรือของบัณฑิตวิทยาลัยเองเนี่ยเราก็พบว่าเขาไปเจอช่องทางนั้นแหละแล้วก็มาสมัครที่เราครับ
อืม นะคะ
ซึ่งเราก็ประชาสัมพันธ์หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ตามจริงๆตาม Facebook นี่ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ไปทั่วโลกได้
ใช่ไปทั่วโลกแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงใช่
<laughs> ใครก็เข้ามาหาข้อมูลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เรื่องของความพร้อมของอาจารย์นี้ไม่เป็นที่กังขาแล้วในเรื่องของเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมันต้องใช้ห้องแลบห้องปฏิบัติการในหลักสูตรที่ต้องใช้ใช่ไหมคะอาจารย์วิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้เนี่ยเราใช้แลบเดียวกันกับน้องปตรีไหมหรือว่าเรามีแลบที่มันต้องแตกต่างกันไป advance กันไป
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ จริงๆมันมีทั้งสองแบบนะเพราะว่าการวิจัยระดับปริญญาโทไปอีกมันแนวการใช้เครื่องไม้เครื่องมือมันก็ต้อง
อืม เช่นกัน
นะมันก็อาจจะไม่ใช่เหมือน basic ระดับปริญญาตรีเพราะ
อืม
เราก็จะมีทั้งสองแบบครับมันมีทั้งแลบที่เป็น
อืม
advance เนี่ยสำหรับนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก แต่ว่านักศึกษาปริญญาโทเอกก็จะเป็นช่วยสอนนักศึกษาปริญญาตรีอะไรคือมันเกื้อกูลกันไปก็เป็นระบบอย่างนั้นครับครับ
เกื้อกูลกันไป นะคะแสดงว่าเราก็มีความพร้อมทุกสิ่งอย่างที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเรียนให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะอาจารย์คะในเรื่องของการรับสมัครอาจารย์บอกว่าเรารับสมัครทั้งปี
เรารับทั้งปีครับ
ทั้งปี เพราะฉะนั้นใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้
<laughs> ใช่ครับ สอบถามที่บัณฑิตวิทยาลัยได้ตลอดเราออนไลน์24ชั่วโมงอะไรเงี้ยถามได้ตลอด
ที่บัณฑิตได้เลย
<laughs> ก็มีชาวต่างชาติเขาเรียกว่าอะไรส่งอีเมลมาถามตลอดนะครับตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ ดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนอยู่แล้วนะคะอาจารย์คะแล้วอย่างเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าคุณสมบัติของผู้เรียนที่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะดูนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ ก็คัดอะนะครับ
คัด
คัด
<laughs> ไม่ใช่ใครก็จะมาเรียนได้กลัวว่าเดี๋ยวไม่จบ
<laughs> เพราะถ้าเราให้ทุนแล้วเราก็คัดอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
เดี๋ยวจะไม่จบนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์เล่าดีกว่าว่าคุณสมบัติจริงๆแล้วคนที่จะเรียนปโทหรือว่าคนที่จะเรียนระดับปริญญาเอกเนี่ยนะคะที่วลัยลักษณ์เรามีวางเกณฑ์อะไรไว้บ้างที่เป็นเกณฑ์กลางหรือว่าเกณฑ์ที่เน้นๆหน่อยของแต่ละหลักสูตร
ครับ อืมได้ครับ เอาเกณฑ์กลาง ครับ ก็เอาเกณฑ์กลางๆนะครับผมอาจจะขอพูดปริญญาโทก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
คือโดยทั่วไปเกณฑ์ก็จบป.ตรีมาเรียนโทได้แต่เราต้องคัดจริงๆคือหลักสูตรก็จะเป็นตัวกรองนะครับว่า
อืม
ดูนักศึกษาคนนี้มีศักยภาพได้ไหมมาเรียนแล้วโอเคไหมเขาตั้งใจจริงอะไรคืออย่างหนึ่งก็คืออยากได้นะคือถ้ามีใครที่ตั้งใจจริงนะครับก็โอเคมาได้เลย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อันคือเกณฑ์โดยหลักๆก็คือเรื่องของเกรดเฉลี่ย ก็เกรดสูงหน่อยนะมาเรียนปโท
ค่ะ
มันจะแต่ปริญญาโทมันจะมี3แบบเลยทั่วไปนะครับก็คือแบบทำวิจัยล้วนๆเลย
ค่ะ
อันนี้แน่นอนครับคุณปริญญาตรีคุณจะต้องเคยฝึกอะไรมาแล้วอะไรเงี้ยอันที่2ก็คือแบบเรียนมี
อืม
coursework ด้วยมี thesis ด้วยเขาเรียกก2นะโดยทั่วไปนะครับก1ก2อะไรเงี้ยแต่อีกแบบหนึ่งที่อาจจะเน้นกลุ่มที่ทำงานอยู่แบบขออะไรเงี้ยก็จะไม่เน้นทำวิจัยมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับนั่นคือแบบปริญญาโทอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ย จะเขาเรียกติดตามนักศึกษาเข้มนะครับพูดง่ายๆว่าจะเครียดสักหน่อยละ <laughs> ในช่วงปีครึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งเรามีสำเร็จการศึกษาแล้วบ้างแล้วตอนนี้นะครับเราจะไปเอกแน่นอนนะมันเป็นหลักสูตรที่เน้นเรื่องการวิจัยครับมันถ้านักศึกษาที่
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ไม่ชอบเข้าห้องแลบไม่ชอบทำวิจัยเลยก็อาจ
อืม
จะไม่เหมาะพูดง่ายๆนะครับก็ถ้าชอบทำวิจัยแล้วออกมาได้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งเกณฑ์ป.เอกก็จะ
อืม นะคะ
เราก็จะรับทั้งแบบนักศึกษาที่จบปริญญาโท นะครับหรือนักศึกษาที่จบปริญญาตรีก็มาโทควบเอกได้
โอ้รู้ควบกันได้
แต่ตอนนี้แต่ว่ากลุ่มนี้จะต้องเน้นเรื่อง
หนักหน่อยนะ <laughs> อื
คือมีศักยภาพหน่อยนะมีครับอะไรประมาณนั้นเรื่องไป
ม ว่าคน
มีภาษาอังกฤษก็มีเพราะภาษาอังกฤษโดนควบคุมจากเกณฑ์ของกระทรวงของตัวของกระทรวงนะครับ
อืม นะคะ
เราก็มีนะครับนักศึกษาปริญญาโท จริงๆเราตั้งว่าที่เป็น TOEFL paper base ไม่ต่ำกว่า 450 สมมติแต่ว่า
อืม
ไปสอบตัวอื่นได้ไหมได้ครับเรามีตัวอื่นเทียบได้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มีสะดวกมากมีตัวเขาเรียกว่า
เทียบได้ อืมอืม
CEFR เป็นภาษาอังกฤษแบบใหม่ที่เขาพัฒนาให้สอบออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เราก็เอามาเทียบให้ด้วยครับ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่มีปัญหาไม่ว่าตอนนี้โควิดศูนย์สอบไม่เปิดอะไรเงี้ยเราอำนวยความสะดวกมากตอนนี้ส่วนนี้ครับใช่ครับ
ค่ะ โอ้ดีจังเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงโควิดใครที่รู้สึกว่าอยากจะลองเรียน
สอบ
ลองสอบเข้า
ครับสอบภาษาก่อนเลยแล้วก็ติดต่อมาเลยเรามีลิงก์ให้เข้าไปทำอะไรเงี้ยครับ
<laughs> นะคะ มีอะไรก็คือสอบถามที่มหาวิทยาลัยได้เลยนะคะในเรื่องของเกณฑ์การรับสมัครแล้วก็นี่คือเกณฑ์คร่าวๆปโท
ได้ครับได้ตลอด ครับ ใช่เพราะมันมีครับ
อาจารย์บอกว่าไม่ต่ำกว่า2จริงๆแล้วนะอาจจะต้องให้สูงกว่านี้นิดนึงนะคะนี่คือเกณฑ์กลางเกณฑ์กลาง
<laughs> ยิ่งส่วนใหญ่ แต่ถ้ามาเรียนที่เราเนี่ยปริญญาโทก็3ขึ้นนะที่เราเจอนะครับใช่ปริญญาเอกก็เกิน3มาครับ
<laughs> 3ขึ้นทั้งนั้น ค่ะ เรามีอัตราน้องปตรีที่มีคุณสมบัติหรือว่ามีความพร้อมมีศักยภาพสูงที่จะเรียนต่อปโทหรือปริญญาเอกกับเรานี่เยอะไหมคะอาจารย์นี่คือ
ครับ ครับ
น้องอยากดูน้องอยากรู้คุณสมบัติหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ผลการเรียนน้องปตรีสักนิดนึงของเราเองอะค่ะอาจารย์
ก็เกียรตินิยมซะส่วนใหญ่ครับ
โอ้ที่มาเรียนกับเราเนาะ
<laughs> ใช่อย่างที่บอกเขาติดใจอาจารย์ไงอาจารย์ดูแลดีแล้วก็เขาอยากเรียนต่อใช่ใช่ค้รับใช่ใช่
<laughs> อยากต่อทางด้านนี นะคะเราก็มีเช่นเดียวกันนี่คือเป็นความสำเร็จทั้งของหลักสูตรปริญญาตรีและหน้าที่ต่อเนื่องมาจนถึงปโทปเอก
ใช่ครับ ใช่ ใช่มันก็เป็นตัวส่งเข้ามานะครับครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว คนที่จบระดับปริญญาตรีค่ะอาจารย์อย่าง อันนี้ถามเผื่อไว้สำหรับบางคนที่ยังสงสัยว่าหนูควรจะเรียนต่อทางเดียวกันไหมคะอาจารย์สมมติว่าหนูจบ
ครับ <laughs> ทางเดียวกันไหม
ทางด้านกฎหมายหนูจะไปเรียนต่อบริหารอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าหนูจะเรียนจบได้ไหมเนี่ยมันจะเกี่ยวกันไหมหนูจำเป็นต้องเรียน
ครับ อ่า จริงๆถ้าโดยส่วนตัวแล้วบางสาขามันอาจจะไปกันได้ครับ
อืม บางหลักสูตร
แต่บางสาขาบางหลักสูตรหรือบางสาขาแต่ว่าบางอันมันก็ยากอะนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเรียนจบปตรีฟิสิกส์อย่างไม่สิจบปตรีบริหารอย่างเงี้ยแล้วจะมาเรียนปโทฟิสิกส์มันก็คนละแบบคนละเรื่องพื้นฐานไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ อ๋อ อืม คนละแนวกันเลย อื ม
ซึ่งปโทปเอกเราอยากคือเราต้องการนักศึกษาที่มีพื้นฐานดีถูกไหมครับในการมาเรียนอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คืออาจผมถ้าตอบก็คือตอบแบบสองแบบก็คือมันอาจจะไปกันได้ก็ได้อย่างเช่นบริหารกฎหมายโอเค
ค่ะ อืม อือฮึค่ะ
แต่ถ้าคุณจบบริหารมาเรียนฟิสิกส์นะก็ไม่ได้เลย
<laughs> ก็แสดงว่าแนะนำเป็นในแต่ละกลุ่มสาขาดีกว่าเนาะอืม
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าครับว่ามันไปด้วยกันได้ไหม
อย่างส่วนใหญ่แล้วอย่างสาขาวิทยาศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างนี้นะคะก็ควรที่จะมีพื้นฐานตั้งแต่ปตรี
เนี่ยครับ ปตรีใช่ครับครับ
นะคะ ยกตัวอย่างดีกว่าอย่างเช่นอาจารย์เองก็คือตรีโทเอกก็คืออยู่ในสาขาฟิสิกส์อย่างนี้หมดเลย
อยู่ในก็เรียนฟิสิกส์ครับตรีโทเอกก็เรียนฟิสิกส์เพราะนั้นก็อาจจะคนละเคสที่คุณเพลงถามว่าถ้าแบบแหวกแนวเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะคะ อืมนะคะ
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ ศึกษาละเอียดแต่เพียงเชื่อว่าทุกคนที่อยากจะเรียนทั้งระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะหาข้อมูลหาความรู้แล้วก็
ครับ
รู้ตัวอยู่แล้วว่าตนเองนั้น
ว่าเดงถ้าโอเคไหม
ชอบหรือว่าถนัดทางด้านไหน
แต่ บางคนก็ทำงานอยู่แล้วก็มาเรียนนะครับ
อืม
รู้สึกทำงานแล้วอยากไปเรียนเนี่ยก็มีเหมือนกัน
นะคะ
ตอนนี้เรามีก็ของหลักสูตรการจัดการปริญญาโทปริญญาเอก
ค่ะ
ปริญญาโทนี่เราก็จะได้นักศึกษาจากประเทศจีนตอนนี้หลักร้อยนะครับ
ค่ะอาจารย์
รวมกันร้อยกว่าคน ซึ่งหลายคนในนั้นก็สอบไปแล้วด้วยก็คือเรียนก่อน2ปีสามารถสำเร็จการศึกษาได้ ครับ
อืมนะคะ
เป็นโมเดลที่เราทำให้หลักสูตรอื่นหรือที่อื่นเห็นด้วยว่ามันทำได้จริงอะไรเงี้ยครับครับ
อืม ก็คือวางแนววางหลักสูตรเอาไว้เป็นที่ยอมรับแล้วก็ใช้งานได้จริงทำได้จริงด้วยอาจารย์นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราหลายๆคนจะมองว่าการสำเร็จการศึกษาแค่ปริญญาตรี
ครับ
นะคะบางทีอาจจะไม่เอื้ออำนวยในการทำงานมากเท่าไหร่แล้วอาจารย์คิดว่าหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกเดี๋ยวนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงทำไมถึงต้องต่อโทต่อเอกคะอาจารย์เหมาะสำหรับกลุ่มไหนยังไง
ครับ ครับ จริงๆผมเข้าใจว่าโดยสถานการณ์ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากครับบางคนไม่ต้องเรียนหรอกปอตรีเดี๋ยวไปทำอะไร
เออ ทำงาน
อยากทำมีคำหรูๆบางทีสตาร์ทอัพอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
คือพวกนั้นทำได้จริงนะแต่ถ้าเราเคยไปดูสถิติเขาไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์
อื
ซึ่งน้อยมากนะครับ
ม ค่ะ
ซึ่งถือว่าผมเข้าใจว่าถ้าเรามีพื้นฐานมากพอเนี่ยเราไปทำได้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่คือเขาก็ไม่มีไงเขาก็ไปตามกระแสอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าปอโทปอเอก ยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับมันก็คือโอเค
อืม
เราอยากพัฒนาตัวเองไหมเราอยากรู้ อะไรมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราพบอย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้ามาเรียนแล้วตามเพื่อนเราจบโทแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนปริญญาจบตรีไปเรียนโทไปเรียนเอกอย่างเงี้ย
คือ อืม
ก็มีที่ไม่ใช่ตัวเองอะไรเงี้ยเราก็มีครับ
อืม นะคะ
ครับ
ก็ เป็นทางที่ต้องบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นและอยากรู้จริงทางด้านนั้นๆ
ใช่ครับอยากเป็นนักวิจัยอ่ะพูดง่ายๆนะแต่ก็มาเรียนปริญญาเอก
นะคะ
ครับ
นะคะ
ใช่
คือต่อโทต่อเอกคุณก็จะได้รู้ทางด้านนั้นได้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่แต่ปริญญาโทก็อย่างที่เรียนว่าแบบแผนขอนี่เป็นการเรียนเพื่อพัฒนางานประจำของตัวเอง
อืม
อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแบบเน้นตีพิมพ์ผลงานก็จะอีกแบบหนึ่งอีกอะไรเพราะมันมีหลายหลายแบบให้เรา
ค่ะ หลายแบบให้เราเลือกเลย
ได้ดูตัวเองว่าเราชอบแบบไหนครับ
ที่สำคัญคือจะได้นำไปใช้ในการพัฒนาทางด้านไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราเองหรือว่าการทำงานของเราเองนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง <laughs> นะคะ
ใช่ หรือว่าใช่ครับใช่แล้วใช่ใช่ ใช่ครับ <laughs> ถูกแล้วครับ บางทีถ้าทำวิจัยเน้นวิจัยก็อยากหาองค์ความรู้ใหม่ๆอยากคิดทฤษฎีของตัวเองอยากได้อะไรใหม่ๆที่ตัวเองคิดขึ้นมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่หลายคนก็จะเป็นประสบความสำเร็จอย่างนี้นะครับก็คือเขาก็ไปเรียนปริญญาเอกนั่นแหละครับแต่เขาก็ถือว่า
ค่ะ
ช่องทางนี้มันสามารถสร้างให้ตัวเองได้เป็นสตาร์ทอัพได้อย่างเงี้ย
อื
ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
ม
spin-off มันลักษณะมันก็จะมีคำศัพท์เยอะนะครับแต่ว่าไปตั้งบริษัทตัวเองไหมตัวเองขณะเรียนอยู่ก็พบอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรปอนาโนเคยเห็นนะผงซักฟอกนาโนอันนี้คือเขาก็ได้จากห้องแลบนะแล้วสุดท้ายเขาก็เห็นช่องทางว่ามันทำได้สุดท้ายก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
spin-off หรือตั้งบริษัทตัวเองอะไรอย่างนี้
ตั้งบริษัทนี่คือสิ่งที่ได้จากการเรียนนะคะ
ใช่ ใช่ครับของเราก็มีอาจารย์วารินไงครับถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไตรโคเดอร์มาอะไรเงี้ยเขาก็ได้จากการศึกษาวิจัยอันนี้แหละส่วนหนึ่งก็คือนักศึกษามาช่วยเขา
อืม ค่ะ อืม
พอพบแล้วเขาก็มันก็มีช่องทางไปได้
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นโอกาสนะคะอาจารย์ในการที่จะได้
ใช่ครับ
รู้ลึกรู้อะไรใหม่ๆ
อืม ครับหรือก็พัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรอะไรเงี้ยก็มาเรียนปโทปเอก
ได้ผลงานจากห้องแลบใช่ค่ะ อืม เผลอๆมาเรียนแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่มันมีฮะอ่าใช่ครับ
<laughs> เหมือนอาจารย์ของเราเหมือนหลายๆท่านนะคะ
อืมใช่ครับ
ถ้าอยากมาเรียน นะคะบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางการติดต่อ
ครับ จริงๆเรามีหลายช่องทางมาก
ตรงไหนได้บ้างอาจารย์
<laughs> ทางเว็บไซต์เราก็มีเบอร์โทรมีอีเมลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
<laughs> เข้าเว็บไซต์ก็มีให้
Facebook เราก็มีอันนี้เบอร์โทร เอาเป็นง่ายๆว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัดแล้วในเรื่องของข้อมูล
มีทุกช่องทางแหละนะคะคุณลอง search ไปดูตรงไหนก็คือสะดวกตรงไหนถนัดแบบไหนดีกว่านะคะ
มีทุกช่องทางครับ ใช่ ใช่ถนัดแบบไหนครับ
<laughs> บางคนอาจจะถนัดโทรมาบางคนถนัดอีเมลบางคนถนัดแชทใน Facebook ได้หมดนะคะเรามีคณาจารย์มีแอดมินที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลท่านนะคะให้อาจารย์ฝากส่งท้ายดีกว่าสำหรับ
<laughs> เอาแบบนั้นเลยอ่า ได้หมดใช่ได้หมดครับ คอยดูอยู่ใช่ครับใช่ครับ
ว่าที่นะคะ <laughs> นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกของเราที่สนใจ
เออ ครับก็
อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อยากจะมา
ครับ
อยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษาเขาเรียกอะไรนักศึกษานะทั้งบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยครับทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็ยังไงอะทุกที่อะทั้งโรงเรียนบางทีคุณครูต้องการเรียนต่อปริญญาโทอย่างเงี้ยก็
นักศึกษา ค่ะ
หรือตามมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ยังมีวุฒิปริญญาโทอยากจะเรียนต่อปริญญาเอกตอนนี้เรามีทุนการศึกษาเนี่ยสำหรับผู้ที่มี เงื่อนไขเป็นไปตามนั้นนะครับก็ไม่อั้นนะครับ
ค่ะ อืม
มาเรียนได้เลยแล้วบวกกับอย่างที่เรียนตอนต้นว่าอาจารย์เรามีความเชี่ยวชาญเรื่องการทำวิจัยอย่างเงี้ยการดูแลนักศึกษาเนี่ยแล้วเราก็มีระบบที่เราเรียกว่า
ค่ะ
UKPS เพื่อที่จะสร้างให้อาจารย์เป็นครูด้วยครับ
โอ
เพ้ราะฉะนั้นมันก็เลย
ใช่ใช่
ผสมผสานกันได้ดีนักวิจัยและครูเนี่ยมันก็เป็นที่หนึ่งที่เหมาะมากที่นักศึกษาจะมาเรียนปริญญาโทปริญญาเอก
อืม โอ้สุดยอดมากนะคะนี่คืออีกหนึ่ง
ครับ
เรียกว่าหลักสูตรดีๆอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกๆท่านนะคะที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรามีกับหลักสูตรบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะเวลาของเราหมดแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรพงษ์พิชิตจันนุ้ยนะคะคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับเรื่องราวดีๆให้เราได้รู้จักบัณฑิตศึกษากันค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ ครับ ศึกษาครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะขอบคุณไปยังหัวหน้าสถานีด้วยนะคะวันนี้ดิฉันชนทิชาลิมปิติผู้ร่วมรายการและทีมงานนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ